โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาดูกันต่อนะครับกับหุ่นจากเรื่องบูนบูมเจอร์นะครับโดยนี่นะครับเป็นคิวของรถอีก 2 คันนะครับนั่นก็คือบูนบูนมารีนแล้วก็บูนบูนซัฟฟารีนั่นเองนะครับซึ่ง 2 คันนี้เนี่ยครับทำการประกอบร่างกับบูนบูนเทเลอร์ให้กลายเป็นบูนบูนเจอร์โรโบมอนสเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งร่างนี้จะเป็นยังไงเรามาทำการ review กันดีกว่าโอเค เพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับผมกับนี่เลยนะครับเซตของบูนบูนเจอร์โรโบมอนสเตอร์นะครับในเซตจะประกอบด้วยบูนบูนมารีนแล้วก็บูนบูมซัฟฟารีนั่นเองนะครับซึ่งสองคันนี้ประกอบร่างกับบูนบูนเทเลอร์ครับให้กลายเป็นบูนบูนเจอร์โรโบมอนสเตอร์นั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเค เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูรถ 2 คันนี้กันเลยแล้วกันนะครับกับ คันแรกนะครับบูนบูนซัฟฟารีนะครับเห็นว่าเป็นรถหน้าน้องแมวนะครับน่ารักมากผมชอบมาก แล้วก็เป็นรถบูนบูนมารีนนั่นเองนะครับซึ่งเห็นว่าก็จะเป็นรถขนส่งปลานะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ โดยรถ 2 คันนี้นะครับในเรื่องเนี่ยโผล่มาตั้งแต่ตอนที่ 1 เลยนะครับแต่กว่าจะใช้จริงเนี่ยเป็นตอนที่ 10 กว่าๆแล้วนะครับเนื่องจากว่า 2 คันนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการปรับแต่งอัปเกรดเพิ่มเติมจากในเรื่องนะครับผมจะเป็นตามนี้นะโดย 2 คันนี้นะครับถ้าเกิดให้แยกคันแรกสุดเนะซัฟฟารีก็จะเป็นรถสำหรับไว้ท่องเที่ยวดูสิงสารสัตว์ต่างๆตามสวนสัตว์นะครับผมจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยใน Data บอกว่ารถคันนี้เนี่ยครับ reference จะมาจากรถในเรื่องคาคุเรนเจอร์ด้วยนั่นเองนะครับจะเป็นตามนี้เนอะส่วนคันนี้นะครับผมบูบูซับมารีนะครับจะเป็นรถที่ไว้สำหรับขนส่งสัตว์น้ำไปยังโอเชียนเวิลด์ต่างๆนั่นเองนะครับจะเป็นตามนี้เนอะโดยความแตกต่างของ 2 คันนี้ที่บอกว่ามีการอัปเกรดขึ้นนะครับก็คือ2คันนี้เนี่ยครับจะปรากฏในเรื่องนะครับที่ใช้งานจริงๆนะและที่เหล่าบุนบุนเจอร์นะครับเจอกับโกออนเจอร์เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ในเรื่องเนี่ยไทยะเห็นว่ามันเป็นไปได้ไหมครับที่จะทำให้รถของเราบุนบุนเจอร์เนี่ยสามารถทำงานได้เหมือนกับเหล่าเอนจินซึ่งเป็นคู่ของเหล่าโกออนเจอร์นะคือเป็นรถที่มีความนึกคิดเป็นของตัวเองนะครับสองคันนี้ครับก็เลยมีการติดตั้ง AI เข้าไปในตัวนะครับทำให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ต่างๆ ได้ แล้วก็มี พฤติกรรมเนี่ยเหมือนกับสัตว์ป่าต่างๆนะครับ โดยตัวของซัฟฟารีจะเหมือนกับสัตว์ป่า แล้วก็มารีเนี่ยครับจะเหมือนกับตัวสัตว์น้ำนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาแปลงสองคันนี้กลายเป็น Attacker Mode กันดีกว่านะครับ เพราะงั้นก็ตัวของ เทเลอร์นะครับ เอาซัฟฟารีก่อนแล้วกันเพราะซัฟฟารีในเรื่องเนี้ยใช้งานก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็สไลด์ชึบ ก็จะเป็นแปลงร่างเรียบร้อยนะครับ ถัดไปมารีนนะครับ ชึบเป็นรูปแบบนี้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ โดยอาวุธนะครับ2อย่างนี้นะครับ ตัวของซัฟฟารีนะครับจะกลายเป็นบาคัวเกะครอนะครับที่เป็นอาวุธกรงเล็บนะครับสามารถพุ่งโจมตีอีกฝ่ายได้นะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ซึ่งกรงเล็บเนี่ยในเรียกบอกครับว่าค่อนข้างคมมากเลยนะครับอ๋อเดินไปกลางข้างหลังด้วยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของมารีนะครับจะเป็นบาคัวเกะวายนะครับบาคัวเกะวายจะเป็นอาวุธรูปแบบของ คีมปากนะครับไว้งับอีกฝ่ายได้นะครับแล้วก็ตัวข้างในนี้เห็นปะมันจะมีเป็น missile รูปปลาฉลามอยู่นะครับในเรื่องเนี่ยยิง beam ออกจากนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่ง2คันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการติดตั้ง AI ต่างๆเข้าไปเนอะทำให้ความสามารถเนี่ยบอกครับว่าเหนือกว่ารถคันอื่นของเราบูนบูนเจอร์ระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราดูกันเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นหุ่นที่เปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็น2คันนี้คือซาฟารีกับมารีนเนี่ยเมื่อประกอบเข้าไปแล้วครับจะเหมือนกับเป็นร่างแนวร่างซูเปอร์นั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้นะโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาประกอบร่าง2คันนี้ครับเข้ากับบูมบูนเทเลอร์เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าวิธีการแปลงร่างก็เหมือนเดิมนะครับ ชุบชุบ ชุบชุบชุบ โอเค เท่านี้ก็แปลงร่าง ชุบชุบบูนบูนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคโดยก่อนอื่นนะครับผมร่างแรกที่โผล่มาในเรื่องนะครับตอนที่2คันนี้ออกมาเนอะจะไม่ได้เป็นในเรื่องของอ๋อแป๊บนึงนะอันนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมผม ดึงนิดหนึ่งชึบโอเคเรียบร้อย ครับโอเคโดยในเรื่องที่ออกมานะครับร่างแรกเนี่ยจะยังไม่ได้ประกอบร่างเป็นส่วนของร่าง monster เลยนะครับร่างนั้นในเรื่องครับจะเป็นร่างที่ใช้ตัวซัฟฟารีก่อนนะครับโดยจะนำซัฟฟารีนะครับมาติดที่ แขนสองข้าง แบบนี้นะครับให้กลายเป็นร่างที่มีชื่อว่าบูนบูนโจโรโบซัฟฟารี custom นะครับผมโดยในร่างนี้เนี่ยครับจะเป็นร่างที่บูนบูนนะครับใช้กรงเล็บ2อันนี้นะครับในการเข้าไปจู่โจมอีกฝ่ายอย่างว่องไวนะครับผมเป็นอาวุธที่ใช้ในการโจมตีนะครับซึ่งร่างนี้นะครับติดแค่อันเดียวนะครับแต่ในเรื่องเนี่ยมีพูดไว้ประมาณว่าเป็นร่างที่เก่งเท่ากับเหมือนกับแล้วก็ใช่ต้องบอกกันว่าคือปกติบูนบูเจอร์เนี่ยครับจะมีเป็นร่าง custom เนี่ยคือการที่ติดอุปกรณ์บางอย่างเข้าไปซึ่งร่างเหล่านั้นเนี่ยครับบางทีมันไม่ได้มีความสามารถพิเศษเหมือนกับร่างที่แบบติดอาวุธครบนะครับแต่ว่าร่างในส่วนของ Safari Custom เนี่ยครับมันมีความสามารถที่ค่อนข้างเหนือกว่าร่าง custom ทั่วไปนะครับคือแข็งแกร่งเนี่ยเกือบจะเทียบเท่ากับร่างที่เป็นร่างประกอบร่างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโดยร่างนี้เนี่ยก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ด้วยนะครับจะเป็นท่าที่ทำการชาร์จพลังไว้ที่กรงเล็บแล้วก็ฟันโจมตีอีกฝ่ายเป็นคลื่นออกไปนะครับผมจะเป็นตามนี้นะครับโอเคทีนี้ เราจะมาประกอบร่างเป็น บูมเจอร์โรโบมอนสเตอร์ร่างสมบูรณ์กันนะครับซึ่ง วิธีการประกอบง่ายมากนะครับใช่เพราะว่าเซนไตเรื่องนี้ประกอบร่างง่ายนะครับอย่างแรกยกหัวขึ้นนะครับพับตรงนี้พับตรงนี้แล้วก็ ดันไปนะครับ จากนั้นซัฟฟารีมารีนนะครับหมุนแล้วก็ง้างตรงนี้ออกนะครับเห็นไหมมันจะมีจอยตรงนี้อยู่2จอยนะครับเราใช้จอยด้านหลังตรงนี้ประกอบเข้าไปกับฝั่งนี้นะครับ ชึบกดลงไป เท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยครับกับบูนบูนเจอร์โรโบมอนสเตอร์นั่นเองนะครับผมโดยครับว่าร่างนี้ครับจะเป็นร่างที่เปลี่ยนให้บูนบูนเจอร์โรโบนะครับเหมือนกับเป็น แนวของก็อดซิลล่าสัตว์ประหลาดในรูปแบบนั้นนะครับ โดยร่างนี้ในเรื่องเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นร่างที่ใช้คำว่าอย่างที่บอกเลยนะอย่างแรกนะครับแข็งแกร่งกว่าร่างอื่นนะครับผมระดับหนึ่งเลยเนื่องจากว่า2คันนี้เนี่ยเป็นรถพิเศษนะครับแล้วก็ร่างนี้เนี่ยความสามารถอย่างนึงครับคือ2คันนี้มี AI อยู่ใช่ไหมครับ2คันนี้เนี่ยทำการลิงก์นะครับข้อมูลเข้ากับหัวของบูนบูนโดยตรงนะครับทำให้ร่างของมอนสเตอร์เนี่ยไม่ได้สามารถเคลื่อนไหวนะครับด้วยการใช้ลักษณะของแบบใช้สัญชาตญาณในการเคลื่อนไหวในการโจมตีศัตรูได้นะครับ ซึ่งบอกว่าในเรื่องเนี่ยทำให้การเคลื่อนไหวของบูมเจอร์โรโบมอนสเตอร์นะครับไม่สามารถคาดเดาได้เนื่องจากว่ามาจากสัญชาตญาณในการต่อสู้ของสัตว์ป่าล้วนๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแล้วไม่ร่างนี้นะครับวิธีการต่อสู้เนี่ยจะเหมือนกับ สัตว์ประหลาดต่อสู้ระดับหนึ่งเนอะมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการเข้าใช้หุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปต่อสู้อีกฝ่ายนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับโดยเรื่องนี้ครับอุปกรณ์ถ้ำเนี่ยก็จะมี2อย่างอย่างแรกคือบาคูเกะ claw นะครับก็จะเป็นกรงเล็บเนอะอย่างที่ใช้ตอนร่างเป็นร่าง custom นะครับอีกอย่างที่เพิ่มเข้ามาครับจะเป็นบาคูเกะวายนะครับคือตัวปากงับตรงนี้เด้อบูนมูนครับสามารถใช้ปากตรงนี้ไปงับอีกฝ่ายเพื่อใช้ในการโจมตีได้ครับเช่นงับล็อกไว้นะครับแล้วก็เอาตัว claw เนี่ยในการข่วนใส่ฝ่ายในการโจมตีนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับหรือว่าทำการพ่น beam มาจากปากก็ได้เช่นกันเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวปลาฉลามตรงนี้สามารถพ่น beam มาได้เช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งร่างนี้เนี่ยจะบอกว่า เป็นร่างที่เหมือนกับ ใช้ว่าอะไรดีไคจูสัตว์ประหลาดในการต่อสู้เนอะแต่ร่างนี้ไม่ใช่เป็นร่างแบบ Berserker form นะครับยังเป็นร่างที่สามารถควบคุมตัวเองได้อยู่แค่ว่าจะมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแล้วก็ทำให้ร่างนี้เนี่ยเหนือกว่าร่างอื่นในระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคทีนี้ถัดไปนะครับท่าไม้ตายนะครับร่างนี้เป็นร่างที่ท่าไม้ตายเนี่ยก็ต่างกับท่ากับตัวอื่นด้วยเช่นกันนะครับโดยเขามีท่าไม้ตายครับที่มีชื่อว่าบาคูเกะ วายบูนบูน finish นะครับผมโดยท่านี้ครับทำการประกบ ตัวล้อข้างหลังเนี่ยให้เหมือนกับเป็นในส่วนของหางนะครับแล้วทำการชาร์จพลังนะครับชาร์จพลังเสร็จปุ๊บครับบูนบูนทำการปล่อยพลังนะครับเป็นคลื่นพลังรูปอะไรนะรูปปลาฉลามนะครับลงเข้าไปที่พื้นแล้วปลาฉลามทำการแหวกว่ายไปนะครับตามพื้นเพื่อพุ่งเข้ามาครับทำลายศัตรูจากใต้ดินนั่นเองนะครับผมจะเป็นท่าในรูปแบบนี้ครับแล้วก็ตอนที่ประกอบในเรื่องเนี่ยพอประกอบเป็นหางปุ๊บทำการส่ายไปส่ายมาเหมือนกับเป็นหางด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าของเล่นตรงนี้ทำไม่ได้นะครับแต่เรื่องคือมันขยับเป็นหางได้นะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคทีนี้ อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกนะครับคือในเรื่องนะครับตอนที่ประกอบร่างเป็นร่าง monster เนี่ย ตัวเข่าตรงนี้มันจะงอมาด้วยนะครับทำให้มันเหมือนกับแบบคนยืนงอเข่าอยู่ประมาณนี้เนอะแต่เป็นเหมือนกับตัวที่ผมเคยดูก่อนหน้านี้ลืมชื่อไปละแต่ที่เนี้ยครับคือเนื่องจากของเล่นเนี่ยถามว่ามันถอดตรงนี้ได้ไหมมันถอดได้นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงต่อเป็นว่ามันน่าเสียดายตรงที่ว่าเกิดมันขยับเข่าได้นะครับแต่ทำให้ตัวนี้เนี่ยยืนแบบในเรื่องได้แต่ว่าตอนนี้คือยืนไม่ได้นะครับน่าเสียดายมากเลยเพราะว่า ผมไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงถอดเข่าเท่าไหร่ถึงคนจะบอกถอดได้ก็เพราะว่ากลัวมันหักนะครับเอาเป็นว่านี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำได้ไม่เหมือนในเรื่องนะครับคือขยับเข่าลงไปนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยไม่เคยยืนตรงนะครับร่างนี้จะยืนแบบงอๆตลอดนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นนี่แหละครับคือบูมบูนเจอร์โรโบมอนสเตอร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นกึ่งกึ่งร่างแนวซูเปอร์ของบูนบูนเจอร์แล้วนะครับก็เป็นร่างที่พลังสูงกว่าร่างอื่นนะครับผมมีรูปแบบการโจมตีที่คาดเดาไม่ได้นะครับจะมาจากแบบสัญชาตญาณสัตว์ป่านะครับมีอาวุธทั้งพลังโจมตีระยะใกล้ระยะไกลนะครับแล้วก็พลังโจมตีถือว่ารุนแรงมากๆเลยนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับข้อเสียคือ เข่าขยับไม่ได้หรือยืนแบบในเรื่องไม่ได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับหัวมารีนถอดยากนะครับวิธีการถอดนะครับคือถ้าเกิดเราง้างมือไปดึงแบบนี้เนี่ยมันจะยากเพราะนั้นว่าให้เราดึงขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็งัดแบบนี้ขึ้นจะง่ายกว่านั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นการดูประจำนี้ครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับกับ Boonboomger Robo Monster นั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย